แพรวพราวแสงทองจี้ถามพระเอกซันวงศธรเรื่องนี้ แต่พระเอกซันไม่ยอมรับปากแข็งมากๆ แพรวพราวก็เลยงัดคลิปเด็ดค่ะ หลักฐานเด็ดๆนะคะ ออกมาเพื่อให้ซันเนี่ยยอมรับค่ะพี่น้อง โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณซันวงศธรนะคะ คู่จิ้น SP นะคะ ที่แฟนคลับ FC เนี่ยรู้จักเนาะก็ กำลังเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่ตอนนี้เขาลุ้นกันแบบว่าอย่างต่อเนื่อง ว่าเขาจะหลุดโป๊ะเมื่อไหร่เขาจะ คือจะมีแบบว่าคลิปไหนมาให้หลุดโป๊ะไหมว่าเขาคิดอะไรกันหรือว่าเขามีความรู้สึกยังไงต่อกัน โอ้ยพี่น้องก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะสำหรับศิลปินนะที่มีแบบแฟนคลับ FC เยอะมีชื่อเสียงมีกระแสแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นคู่จิ้นกันอย่าง หมอลำก็คือคุณแพรวพราวแสงทองนะคะหมอลำซิ่งสาวที่ตอนนี้โสดถึงจะมีลูกสองก็สวยแซ่บ พริกทั้งสวนเลยนะคะก็ทำเอาหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆลิเกพระเอกซันวงศธรเนี่ยได้เข้ามา เรียกได้ว่าเข้ามาร่วมงานก่อนนะคะจนกลายเป็น คู่จิ้นนะคะจากที่แฟนคลับ FC เห็นแล้วฟินตามและล่าสุดงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ทำเอาแฟนคลับด้อม SP เนี่ยถึงกับ ทักข้อความนะคะเข้าไปซื้อด้อมนะคะที่ราคา999 บาทกันเยอะมากๆเลยเพราะว่าด้วยความฟินแล้วก็เอ๊ะ ใช่ใช่ไหมอะไรอย่างนี้เนาะประมาณว่าเขาคู่จริงใช่ไหมประมาณจังสี่นะพี่น้อง แล้วก็เป็นธรรมดานะคะที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องดารานะคะไม่ใช่แค่มีความสามารถอย่างเดียวไม่ใช่แค่ว่าเขาเสพผลงานอย่างเดียวนะคะตอนนี้เขาเสพถึงเรื่องราวส่วนตัวกิจกรรมเอ่ยในแต่ละวันเอ่ยอย่างเงี้ยทำอะไรเนาะพี่น้องก็ถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับเนี่ยอยากรู้นั่นก็คือเรื่องราวส่วนตัวเรื่องราวความรักเรื่องราวของครอบครัวของศิลปินค่ะพี่น้องแล้วทีนี้พระเอกซันเนี่ยพี่น้องเป็นอย่างเพิ่นบอยอมรับอีหยังนะคะไม่ยอมรับอะไรทำไมนางเอกของเราเนี่ยคุณแพรวพราวเนี่ยถึงได้งัด คลิปเด็ดออกมาให้แฟนคลับ FC ได้ชมกันเรามาดูคลิปกันก่อนนะก่อนที่เราจะมาสรุปกันค่ะพี่น้อง โอ้ยสาวสีก็บอกทั้งไทยทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงอยากพูดภาษาเลยนะแต่ว่ายันพี่น้องบ่เข้าใจแล้วว่าสาวสีก็บ่เคยนางเว้าเลยอัดคลิปอัดข่าวเนาะอาจจะงงๆนะคะ ขออนุญาตเปิดคลิปเลย
เหรอซันไม่เคยหึง
ค่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยหวง
หวงเคยแต่หึงไม่เคย
นะคะ
ไม่เคยออกการแรงๆขนาดนั้น
แล้วถ้ามีหลักฐานให้แฟนคลับดูอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
แล้วถ้ามีหลักฐานล่ะ ถ้ามีหลักฐานล่ะ
อันนี้คือเป็นการเตรียมการของผู้จัดนะคะว่าจะแกล้งน้องซัน
มีคลิปนะบอกไว้เลย
มีคลิปอีกแล้วเหรอ
มีคลิป
โอ้โหมีคลิป เอาออกมา
ก็เป็นภารกิจแกล้งให้คนหึงเล่นๆนะคะ จากทางผู้จัดหรือว่าเสี่ยแป้งนะคะ แล้วก็ทำเป็นคลิปออกมาแอบถ่ายนะเนี่ยทุกคน
จะท้องเสียเลยอะ
feel แบบว่าเจอเพื่อนเก่าใช่ไหม
สบายดีนะ
งานใช่ครับมาเปิดร้าน ทำรถซ่อมยางอยู่นี่
อ๋อเป็นไงบ้างสบายดี
โคตรดีใจเลย ไปไงมาไง มาแถวนี้ครับ
ไปงานแต่ไปงาน
มีคลิปแกล้งกันนะทุกคน
อะไรฟิวเจอร์ แล้ววันนี้ก็มีงานอยู่
กลัวเสียงมันดังไปไงเอฟเฟกต์
กี่ปีไม่ได้เจอนะเดี๋ยวนะ15 16 ปี แต่จบ
ใช่
มากับน้องนะครับ
อันนี้เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะทุกคนน้องซันไม่ได้พูดคำนี้นะ น้องในวง
เหรอ คนน้องในวงเหรอคุณใส่ชุดเหมือนกันขนาดนี้ ต่อ
ต่อ ดูหน้าทุกคน ก็งงแล้วก็มองตามที่ผู้ชายคนนั้นเนาะ ตอนอยู่รถต่อนะ
เพื่อนเก่าสมัยเรียน
ไม่ใช่
มันแบบมันไม่ได้เจอกันนานมากสมัยเรียนอะใช่ปะ
ค่ะ
ไม่อะแต่ถ้าเป็นแบบ
มันดิ้นอ่ะทุกคนเพราะมันปวดแขน
มันเป็นไปไม่เขาเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบไม่รู้จักแบบเราแบบทำงานตรงนี้กันนะถ้าติดตามอ่ะ เราก็ ใช่เหรอ
อะไรใช่เลย
น้องในวงเหรอโอ้แต่งชุดคู่ขนาดนี้ เนี่ยชุดอยู่ขนาดนั้นน้องในวงจะเป็นช่างทำผมมั้ง
ค่ะ
ก็จะให้ตอบว่ายังไงแล้ว
จะพูดอยู่แล้วเมื่อกี้ว่าโอ้พี่ครับดูแค่ชุดคู่ดีกว่า
ถ้าเขาติดตามจริงเขาไม่รู้หรอว่างานที่เราทำตรงเนี้ย
ว่าแบบ เบอร์ใช่เบอร์ดู มันไม่ใช
มันเป็นอะไร
่ แต่คือที่ไม่ออกอาการเพราะรู้ว่ารู้ว่าเนี่ย ยังไงเป็นคนยังไงรู้อยู่แล้ว แต่เราก็ต้อง save ตัวเองคือคนเราไม่รู้ว่าใครอะไรนึกออกปะ
ก็เพื่อนเก่า
เพื่อนแต่เราไม่รู้ว่าเอาเพื่อนตั้งแต่สมัยไหนแล้วตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงรู้ว่าเขาว่าเพื่อน ไม่ได้อะไร แต่
หึงเหรอ
ไม่ได้
เอาจริงๆหึงปะ หวงปะเวลาที่ผู้ชายมาคุยใครก็ตามแบบเป็นผู้ชายที่เข้ามาคุยอะไรเงี้ย หวงปะ
ลำพังแค่เอฟเฟมาเขาบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไปรับแต่นี่มาแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรหรอกแต่
อืม
มันต้อง
จะไปรับได้ไงมีผู้ชาย add มาเนี่ยแอบดูโทรศัพท์แล้วก็ไปกด
ไม่มีไม่เคย
ยกเลิกอ่ะ no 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 นี่
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรกับว่าอะไร
หูก็แดงด้วยนะทุกคนคลิปนี้
เพื่อนสมัยเรียนเขามาทักทายเฉยๆ
หูแดงด้วยนะ
เผื่อเขามีงานเขาก็
เหมือนเขินๆไหม
add ไลน์เป็นเรื่องปกติปะ
เหมือนไอ้อ้ายอ่ะ
เผื่อเขามีงานจ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเพื่อนจะไปจ้างทำอะไร
เผื่อไปจ้างไปคอนเสิร์ตไปงาน
เพราะทุกครั้งเห็นเพื่อนก็คือแบบ ไม่รู้ดิแล้วแต่
อันนี้ก็ คือมันก็เอ๊ะใช่หรอ
ใช่
ไม่ชอบไม่รักไม่หึงจริงเหรอ
หวงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อุ๊ย เออหวง อันนี้ก็เป็นคลิปที่หยอกๆกันแต่ว่าน้องซันเนี่ยไม่ได้รู้นะคะไม่ได้รู้ตัวนะทุกคน
ใช่หลวงพ่อตีน้อย
นี่
เพื่อนกันโอ้ย เห็นไหมก็ห่วงอ่ะ
อะไรนะ
หึงทำไม เพื่อน
กูว่าแล้วเอาตรงนะทุกคนผมกะแล้วอีตอนขึ้นรถมาสังเกตแล้วมันต้องมีอย่างนี้แน่แต่อีตอนนั้นไม่เท่าไหร่แหมตะแป๋งนี่ร้ายนะตะแป๋งถามจริง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะพอเห็นคลิปแกล้งนะคะพระเอกซันวงศธรแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห ก็เป็นไปตามคาดนะคะหึงหึงจริงๆทำเอาพระเอกซันเนี่ยแทบไปไม่เป็นเลยบนเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมา ฉะนั้นแล้วใครที่เป็นแฟนคลับเป็นคู่จิ้น เป็นแฟนคลับคู่จิ้นด้อม ST นะคะก็ เชียร์กันต่อไปค่ะลุ้นกันต่อไปนะคะส่วนใครที่ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านเนาะทุกคนเนาะให้คอมเมนต์ในข้อความที่สุภาพเหมาะสมนะคะเพราะว่าการที่เราไปคอมเมนต์ เรื่องที่ไม่ดีหรือว่าอะไรที่ไม่ดีต่อเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราน่ะเสียเงินในกระเป๋าเราไปก็ได้เนาะทุกคนเนาะเราก็ออกมา ทำนำเสนอตามที่เราเห็นภาพนะคะแล้วก็แฟนคลับ FC ที่เขาชอบเขารักเขาติดตามเขาก็ติดตามของเขาค่ะส่วนใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะ ที่มาติดตามสาวสีเมืองเลยมารับชมคลิปสาวสีเมืองเลย ในหลายๆคลิปอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างแต่ทุกคนก็ กลับมาดูแล้วก็ให้อภัยเหมือนเดิมวันนี้ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะเราอาจจะพูดติดขัดหน่อยทุกคนเพราะว่า จังใดล่ะเว้าไทยกับเว้าบ่ชัดแหมพี่น้องเว้าอีสานก็เว้าได้ส่ำนี้เด้ เว้าเลยก็จะอีเว้าข่าวหาซ่าใดเขาเข้าใจเพราะว่าแต่เฮาเว้าเลยให้เลยนำกันจะบ่รู้เรื่องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาติดตามสาวสีเมืองเลยจ้าคันมีโอกาสได้พบพ้อกันตัวจริงก็เอิ้นใส่ได้เด้อครึ่งตัวจริงอีบ่สวยแต่ตัวจริงกะ จริงใจเสมอจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า